ฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ก็
เฮ้ยหล่อเลยอ่ะ
คือ
เฮ้ยตกเฟรมแป๊บนึงอ๋อโอเค
ครับ
ค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์ฝากมาให้
อ๋อ
เขาบอกว่าให้พรีเซนเตอร์คนใหม่ความน่ารักนะครับคือนี่เลยนี่พี่เป็นพรีเซนเตอร์เก่ามาก่อน
พี่อย่าขิงสิ
นี่เลยก็บอกว่าดีใจผมเนี่ยตามอ่านคอมเมนต์นะครับแล้วก็ FC คือแบบว่าตามกันเยอะมากเขาตื่นเต้นมากนะตอนที่จะเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่ ของตัวเต่าเย็นอย่าเรียกผิดนะ
เต่าเย็นสโนครีม
สโนว์ครีมดีใจมากพรีเซนเตอร์สวยขนาดนี้นี่คือแบบมองสินค้าไม่ได้มองเลยมองแต่พรีเซนเตอร์พี่ปุ้ย ไม่สินค้าดีพรีเซนเตอร์ก็แบบน่ารักด้วยใช้จริงด้วยใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่จริงค่ะใช่จริง
ครับผมเอาดอกไม้มาให้ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอให้เจอแต่
เดี๋ยว
พี่ปุ้ยนะคะ
สิ่งดีๆนะครับ
ใครซื้อ
ใครซื้อบอกก่อนเพราะว่าลืม keyword ตรงนี้สำคัญเลยล่ะ
ผมครับ
เฮ้ยได้เหรอ
ขอบคุณครับ คุณปุ้ยออกไปก่อนครับ เอาเข้ามาก่อน
พี่ปุ้ยขอบคุณนะคะพี่ปุ้ยค่ะ
ไม่จ่ายค่ะ
เข้ามาก่อน
ขอบคุณนะคะ
ได้เลยอันนี้อยากมอบให้น้องน้องก็ให้แน็กเป็นตัวแทนเอามาให้เพราะว่าพรีเซนเตอร์เก่าให้พรีเซนเตอร์ใหม่
ครับ เอาแล้วไม่มีแบบว่า ดอกลงดอกเล็กเผื่อให้ผมหน่อยไม่มีเลยพี่
โอ้ยเหรอ
ขอสักดอกได้ไหม
เดี๋ยว
เอาผีเสื้อก็ยังดี
โอเค
แซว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 หยอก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 ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไม่ได้อะไรเลย
ขอบคุณมากครับ
มา
เอารีบซื้อเลยค่ะจังหวะนี้รออะไรอยู่คะ46 บาทเท่านั้น